วัตถุดิบแม่แม่เช็คก่อนหนึ่งไข่หนึ่งแผง สองกะละมังที่มีวัสดุอยู่ข้างในประกอบไปด้วยเกลือใบเตยแล้วก็ดินสอพองมีแล้วยังคะ ค่ะต่อไปจะเป็นกะละมังใบเตยสับเปล่ามีแล้วยังคะ ต่อไปใครที่ยังไม่ใส่ถุงมือใส่หมดแล้วยัง ใส่หมดแล้วให้ตัวแทน กลุ่มหนึ่ง หนึ่งคน นะคะเอามือคลุกให้มันเข้ากัน เข้าก็คือเข้านะคะ อ่าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันพอดีวิทยากรจะไม่ได้ใช้ไม้เนื่องจากว่าไม่มีมือถือพอดีมีคนมาถือก็เลยได้พูด อ้าว คลุกเข้าไปให้มันเข้ากันนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราหยอดน้ำเสร็จปุ๊บมันจะคลุกไม่แตกนะคะ เอาให้มันเข้ากันเสร็จแล้วยัง ยังก็คลุก อ่าคลุกเคล้าในสัดส่วนตัวนี้จะประกอบไปด้วยดินสอพองหนึ่งกิโล และเกลือป่นหนึ่งกิโลเกลือป่นหนูเดือนก็จะใส่ทั้งเกลือเม็ดเม็ดใหญ่ที่เราตำแล้วแล้วก็เกลือไอโอดีนนะคะหนึ่งกิโลก็คือสัดส่วน เกลือเกลือเม็ดนี่สี่ขีดเกลือไอโอดีนนี่หกขีดเป็นหนึ่งกิโลพอดีนะคะและใบเตยสามขีดใบเตยสับละเอียดสามขีดนะคะ ข้างในประกอบไปด้วยดินสอพองหนึ่งกิโลเกลือหนึ่งกิโล ใบเตยสับสามขีดเราจะเอามาประสานด้วยน้ำเปล่าอ่าดูนะคะหันมา ประสานด้วยน้ำเปล่าเนื่องจากว่าน้ำจะเป็นตัวประสานสำหรับดินสอพองให้เข้ากับเกลือกับใบเตยแต่ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งว่ามันประสานตัวได้เร็วมากห้ามเทเยอะนะคะ ห้ามเทเยอะให้เพื่อนเป็นคนลินให้อย่าเพิ่งโสการดูก่อนอย่าเพิ่งทำ ไม่ได้ห้ามทำห้ามทำนะคะดูก่อนเอายงยงเข้าแบบนี้อืมคลุกเคล้าเข้าแล้วก็คลอแคแลก็เราก็ราดลงไปอีกอย่าเพิ่งทำนะคะให้ดูก่อนแล้วเดือนจะให้ทำ นะคะเราก็คลุกเคล้าอีกรอบที่สองอย่าใจร้อนนะคะเดี๋ยวมัน อ่าหนูแนะนำให้เป็นผู้ใหญ่ทำดีไหมตรงนี้เดี๋ยวมันจะไม่ได้ มันจะเสียค่ะเดี๋ยวอีหลาเสียนี่อีหลาคุกให้แล้วเก่งมากเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวได้ปั้นแน่นอน อันนี้สองรอบแล้วยังเป็นแบบนี้อยู่อ่าต่อไปรอบที่สามถ้าใครทำน้ำมันเหลวได้นั่งเฝ้าเพื่อน ดูเดี๋ยววิทยากรจะนั่งเฝ้าเป็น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 เพื่อน <laughs> เหลวแล้วเนี่ยเห็นไหม หนูทำหลวงไปนิดนึงนะคะ ค่อยๆลินนะคะอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูก่อน เราจะคลุกคลุกคลุกให้ประมาณว่าให้เกลือละลายด้วยนะเนาะแม่เนาะ ก็คือให้ทำเวลาให้เกลือมันละลายนั่นเอง อ่านะคะจากนั้นเราปั้นให้พอดีแต่ของหนูเดือนนี้จะ แล้วนิดนึงเพราะว่า
เอาน้ำบ่
จะนั่งเฝ้าเพื่อน เตรียมไว้ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองสิบจนว่าห้าหกสามสิบและสามสิบเอ็ดหนึ่งก้อนเนื่องจากว่า เผื่อคนอื่นหยิบเยอะเนาะหยิบน้อยเนาะเอาไว้แตะแต้มทีนี้พอเราได้หนึ่งก้อนเสร็จปุ๊บดู ปุ๊บ เราก็ เอานี้มาแปะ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  แล้วก็ไข่ลงนะคะตัวนี้มันจะเหลวอย่าอย่าลอกเลียนแบบ นะคะ ให้ทำพอดีนะคะแต่อย่าแข็งนะคะแข็งนี้แม่จะไม่เสร็จง่ายเพราะว่ามันปั้นยากนะคะ จากนั้นนะคะให้กดไข่ลงไป ให้กดไข่กับดินใส่กันให้ติดติดเป็นการปั้นแล้ว แล้วเอาอันนี้โรย นะคะโรย โรยแล้วก็ปั้น ปั้นต่อนะคะปั้นจนน้ำมันแฉะขึ้นมาเนื่องจากว่าให้เราปั้นให้ใบเตยสับเสียบเข้าไปในดินนั่นเอง แล้วมันก็จะออกมันๆวาวๆแล้วค่อยวางไข่นะคะดูวิธีมือ มือทำปุ้มปุ้มแบบนี้แหละ นะคะทำมือปุ้มๆแบบนี้ แล้วทำให้เป็นรูปไข่นะคะวางลงให้เขาถามว่าอุ้ยคือไข่เป็ดแท้บุญเป็นวางลงอุ้ยหมากหนังเนี่ยอ่า ก็จะประมาณนี้แต่ว่าให้ทำงานกว่านี้นะคะก็คือ ถ้าแม่แม่บอกอยากชอบก็โรยไปแต่ต้องโรยแล้วจะต้องปั้นให้มันเข้านะคะไม่ใช่โรยแล้วถือไปคูโคกโคกไม่เอานะคะ พร้อมแล้ว คลุกดินและวางเหลวเหมือนของวิทยากร เดี๋ยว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 ไม่อยากนั่งเป่ามู ปีนะคะจะออกมันๆเค็มๆนิดๆไม่ดีต่อสุขภาพเพราะมันไม่เค็มมาก แกบเผาอยู่ข้างนอกนะคะใดที่ทำสีเขียวครบหกฟองสำหรับหนึ่งคนให้เหลือสี่ฟองไปคลุกแกบเผาหยาบอยู่ข้างนอกนะคะก็จะได้เป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็คือแกบเผาหยาบ ค่ะทั้งสองอย่างนี้จะฆ่าฤทธิ์ของเกลือนะคะ ทำให้มันจืดแล้วก็ทำให้มันเค็มไปพร้อมๆกัน มันอยู่ที่ไข่จะเน่าหรือไม่เน่า การที่ไข่เราจะเน่าหนึ่งเราปั้นแน่นๆทำให้มันแข็งแต่เรามองความแข็งมันไม่เห็น เพราะว่ามันมีแนวโอบอยู่ ไข่ที่ใจร้อนปั้นตุลุยตายลาย แล้วทำให้แล้วมันจะทำให้ไข่เน่า อันที่สองไข่บุบแตกหรือว่าร้าวนะคะ ไข่มีปัญหาก็คือไม่สมบูรณ์ นั่นก็คือมีผลทำให้แล้วนะคะ เราก็ได้ไข่คนละกี่ฟองค่ะแม่แม่ ขวา ซ้าย ขวา